สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำเครดิตร้านเติมเพชรแนวน้องหมีนะคะ เครดิตก็คือจะมีแบบบวก1กับลบ1เนาะทุกคนก็ลองทำตามดูได้นะคะ ก็อันดับแรกก็จะพิมพ์ก่อนนะ หรือจะเขียนก็ได้นะคะ ทุกคน เราก็พิมพ์ได้เลยเครดิตร้านเราชื่ออะไรนะ อันนี้ก็จะสมมุติเป็นร้านชื่อ Doeasy นะคะ ต่อมาเราก็พิมพ์บวก1กับลบ1นะคะ บวก1กับลบ1นี่นะ แล้วเราก็ใส่ข้อความเพิ่มไปเลยนะคะ แปลว่าอะไร บวก1ก็คือปลอดภัยเติมไวอะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ลบ1ก็คืออาจจะโกง เกียร์อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ย่อขนาดให้มันแบบพอดีกันเนาะ ตรงนี้ข้อความก็เลือกตรง ปรับตรงจัดการได้เลยเนาะ ไว้ชิดซ้ายนะคะ ทีนี้ก็ ตกแต่งได้เลยทุกคน สามก็จะรวม layer ตรงนี้เลย ให้เป็นรูปภาพนะคะ จะได้เคลื่อนย้ายได้ แล้วก็มาตกแต่งกันนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ เป็น อันนี้ก็คือบวก1นะคะ ทุกคนก็ จะใส่สีบวก1ตรงนี้ แล้วก็ลบ1ก็จะใช้เป็นสีแดง พอได้แล้วก็จะ ตกแต่งข้างบนพื้นหลังแบบนี้ โลโก้เราอาจจะเน้น ขึ้นอยู่กับโทนร้านเลยนะ นะคะ แล้วก็เราก็จะมาวาดน้องหมีกัน ก็จะกดเพิ่ม layer แล้วก็วาดน้องหมีไปได้เลย อันนี้ใช้ปากกา marker แบบแข็งนะทุกคน แล้วก็เติมสีได้เลย แล้วก็ตกแต่งนะคะ ก็จะใช้สีเข้มขึ้น แล้วก็เติมตาให้น้องนะคะ แล้วก็เติมแก้ม เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็มาตกแต่งนิดนึง ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาใช้เป็นสีแดงทำรูปแบบหัวใจนิดนึง นี่นะคะทุกคนก็น่ารักง่ายๆแล้ว แล้วก็ตรงสีเหลืองนะคะ ก็อาจจะเพิ่ม texture ของสีขาวเข้าไป จะได้ดูมีลูกเล่นนะคะ ตรงนี้อาจจะประมาณนี้ เครดิตร้าน เราก็ไปที่บนชมพูนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ตรงร้านเรานิดนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะเติม dot ๆก็ได้นะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเพิ่มความแบบหวานๆให้กับป้ายของเรานะคะ ทุกคนก็ลองไปทำตามกันได้นะ แค่นี้เลยทุกคน แล้วก็กด save นะคะ ก็เพิ่ม layer ผ้าใบนะ ตรงนี้แล้วก็กด save ได้เลย ก็เสร็จแล้วนะคะ